สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ 5 เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศและก็น้องดาวด้วยนะครับสวัสดีน้องดาวครับ
สวัสดีพี่ยศค่ะ
เอาละครับวันนี้ครับวันพฤหัสครับมาติดตามข่าวสารกันวันนี้โทนข่าวของเราต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับเราจะสร้างความรู้สึกดีๆฟีลกู๊ดให้กับคุณผู้ชมกันบ้าง
ค่ะ อา ใช่ มีแต่เรื่องราวน่ารักๆนะคะพี่ยศ
ใช่นะ โดยเฉพาะเรื่องแรกวันนี้ครับแน่นอนเช้าๆแบบนี้สิ่งแรกเลยที่คนจะมองหากันคือเรื่องของของกินแต่จะกินยังไงให้อร่อยและก็คุ้มค่าที่สุดอันนี้เรามีนำมาเสนอกันด้วย
ค่ะ อา โอ้โฮ พูดแล้วหิวเลยนะคะ <chuckles>
คือ ถูกต้องคือข่าวแรกวันนี้ครับบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบในการกินโดยเฉพาะเมนูที่ชื่อว่าขาหมู
อา โอ้โฮ
อันนี้ต้องฟังกันดีๆเพราะว่าร้านนี้เขามีการเปิดบุฟเฟ่
ค่ะ
อิ่มละ50 บาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิด
ค่ะ
แม้ว่าราคาหมูจะแพงนะแต่ว่าเขาจัดให้เต็มเลยแค่อิ่มละ50
ถูกมากนะ
บาททานได้ไม่อั้นถ้าคุณสามารถที่จะทานได้โดยร้านนี้ครับพาไปที่ร้านเฮียโจครับข้าวขาหมูบุฟเฟ่นะครับที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามใกล้กับ3แยกไปบ้านเขียบนะครับซึ่งนายกิติพงศ์อานาวรยานนะครับเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดโควิดระบาดเนี่ยตนและภรรยาครับเปิดร้านขายข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอยู่ในมหาวิทยาลัย แต่ทีนี้เองเนี่ยพอมาเจอโควิด -19 ครับมหาลัยก็ปิดนักศึกษาเนี่ยต้องเรียนออนไลน์ไม่ทางร้านเองก็ไม่สามารถขายไปได้
ค่ะ
ตอนแรกร้านนี้นะครับหยุดไปนานถึง6
ค่ะ
เดือนเลยด้วยแล้วก็แอบหวังว่าพอสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมหาลัยคงเปิดก็สามารถกลับไปขายได้แต่สุดท้ายคือไม่มีท่าทีเลยว่าจะเปิดไปนะฮะทีนี้ก็เลยออกมาหาทำเลด้านนอกครับในการเช่าดูแล้วก็ตัดสินใจบอกว่างั้นจะขายข้าวขาหมูเหมือนเดิมแต่ทีนี้ล่ะคิดเพิ่มเติมจะขายยังไงล่ะให้คนเนี่ยมาติดตามหรือคนมาสนใจหรือลูกค้าเข้าร้านกันเยอะๆก็เลยเลือกที่จะเปิดร้านข้าวขาหมูบุฟเฟ่ครับในราคาอิ่มละ50
อา อืม ค่ะ อา
บาทเนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพคนเต็มคนแน่นเลยทีนี้ทางร้านเองครับก็มีทั้งเนื้อหนังนะครับมีทั้งคากิโดยให้ปริมาณหมูเนี่ยตามกับข้าวเลยคือหากข้าวเยอะ
ค่ะ
หมูก็เยอะตามไปด้วยเหมือนกัน
อืม
ปริมาณหมูที่โปะลงไปเนี่ยคือบอกเลยว่าไม่แพ้กับข้าวที่ใส่ลงไปให้ในจานด้วยนะครับกินไม่อิ่มสามารถเดินมาเติมได้จนกว่าจะอิ่มส่วนมากเนี่ยลูกค้าจะมีใครบ้างก็มีนิสิตนักศึกษาครับมีอาจารย์พนักงานมหาวิทยาลัยส่วนมากเนี่ยคนทั่วไปจะทานกันประมาณคนละ2จาน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่เคยมีสูงสุดที่เคยมาทานที่ร้านคือสูงสุดคือ4จานด้วยกัน
โอ้โฮ 4จานนี่คือแค่จ่ายแค่50บาทถูกต้องไหมคะ
จ่าย 50 บาทถูกต้องฮะจะทาน6จาน10จานก็ถ่ายเพียงแค่50
โอ้โฮ
บาทแต่ทีนี้ร้านเขามีเงื่อนไขแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าถ้าคุณจะกินจานที่2เนี่ย
ค่ะ อืม
ข้อแม้ก็คือจานแรกต้องทานให้หมดก่อนถึงจะเติมจาน2ได้จาน2หมดไปเติมจาน3
อา
3หมดไปเติม4ได้อันนี้คือไม่อั้นเพียงแค่50 บาทเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ อืมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าพี่ยศไปนี่จะต้องกี่จานนะคะคิดว่าน่าจะกี่จานดี
โอ้โหดูแต่ดูจากปริมาณเนี่ยน่าจะจานเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วนะ
ใช่เพราะว่าให้ทั้งกับแล้วก็ข้าวเยอะมากๆนอกจากนี้นะคะนอกจากที่จะเป็นทั้งข้าวรวมถึงขาหมูแล้วนะคะทางร้านเนี่ยก็ยังสามารถที่จะให้ลูกค้าสามารถที่จะตักพริกผักกระเทียมน้ำราดไม่อั้นอีกด้วยค่ะ
ใช่
นอกจากบุฟเฟ่ต์อิ่มละ 50 บาทแล้วเนี่ยก็ยังมีขาหมูที่เป็นกับข้าวด้วยนะ
ครับ
ราคาแค่ 60 บาท ข้าวสวย 10 บาท ไข่ต้ม 5 บาท หากสั่งใส่กล่องก็สามารถที่จะนำกลับไปทานที่บ้านได้ เริ่มต้นที่กล่องถ้าข้าวขาหมูธรรมดานะคะ
ครับ
40 บาทค่ะ พิเศษเนี่ย50 บาท โอ้โห เมื่อเห็นปริมาณข้าวขาหมูในกล่องแล้วเนี่ยถือว่าเกินคุ้มมากๆคุ้มค่ากับราคามากถือว่าถูกกว่าบางร้านนะคะ
โอ้เยอะเยอะมาก ใช่
บางร้านเนี่ยอาจจะได้ถ้าเป็นพิเศษก็อาจจะพิเศษ เน้นพิเศษข้าว แต่หมูก็อาจจะยังเท่าเดิมนะคะจากนี้ค่ะถามว่าจุดเริ่มต้นของการขายเนี่ยมันมาจากไหน
ถูกต้อง
คือปกติแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วทางเจ้าของร้าน
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยทางครอบครัวรวมถึงเพื่อนๆนะคะ ก็บอกว่าเอ้ยทำกับข้าวอร่อยนะ ลองเปิดร้านอาหารดูไหมเขาก็เลยลองเปิดร้านอาหารดูอย่างที่พี่ยศบอกนะคะ
อืม
ก็คือไปเปิดที่ในมหาวิทยาลัยก่อนตอนแรก
ครับ
แต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดี เพราะว่ามหาวิทยาลัยปิด
ใช่ โอ้เจอโควิดไง
ใช่เขาก็เลยไปเปิดร้านข้างนอกแทนนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการเปิดบุฟเฟ่ต์เพื่อเรียกยอดขายรวมถึงให้เป็นที่น่าสนใจนะคะทำให้มีผลตอบรับดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
ใช่
ตอนนี้นะคะเปิดมาได้
อืม
9 เดือนแล้วนะพี่ยศ คนก็เข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ลูกค้าที่มาเนี่ยก็อิ่มท้องกันทุกคนเลยนะ แน่นอนนะเพราะอย่างที่บอกว่าคนนั้นเนี่ย 4 จาน
ใช่ โอ้โฮเยอะ เยอะจริงๆอะคือจานหนึ่งก็เยอะ
คืออย่างดาวเนี่ยไปทานจานหนึ่งไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเพราะมันได้เยอะมากจริงๆ
ใช่ เออ
ทีนี้นะคะ ทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็บอกเหตุผลว่าที่เขาเปิดบุฟเฟ่ต์นะคะบอกว่าเด็กๆเนี่ยชอบทานเยอะอย่างที่บอกก็คือเป็นข้อดีนะที่เขาเปิดในมหาวิทยาลัยก่อนทำให้
ใช่ คือเด็กมหาลัยไงวัยรุ่นเนี่ยทานกันเยอะ
รู้แหละว่านิสัยของเด็กเนี่ยชอบทานแบบไหนชอบกับเยอะชอบข้าวเยอะ
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยมีการจัดแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะคะถามว่าทีนี้เนี่ยยังมีกำไรอยู่ไหมเปิดแบบนี้ทางเจ้าของร้านนะคะเขาก็บอกว่ายังพอมีกำไรอยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ
ใช่
แม้ว่าราคาหมูจะมีการปรับราคาขึ้นนะคะ แต่ว่าทางร้านเนี่ยก็ยังยืนยันค่ะที่จะขายในราคาเท่าเดิม กำไรก็ยังพอมีอยู่บ้างก็ถือว่าถัวเฉลี่ยกันไปนะช่วยเหลือเด็กๆในช่วงสถานการณ์โควิด
อืม
-19 แบบนี้นะคะ
ครับ
พ่อแม่ไอ้พ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็ทำด้วยใจกำไรไว้ทีหลังนั่นเองค่ะตามสโลแกนของร้าน
ใช่ อันนี้ถือว่าเป็น สโลแกนที่แบบว่าเจ๋งมากๆเลยนะทำด้วยใจกำไรไว้ทีหลังนะฮะทีนี้อย่างที่บอกไปว่าราคาบุฟเฟ่ต์เพียงแค่อิ่มละ50
ค่ะ
บาทเท่านั้นเมื่อกี้คือดูวิธีการสับขาหมูของเขาแล้วคือบางร้านเขาจะมีวิธีแบบนี้คือเขาจะเอาขาหมูมาเอาเนื้อมาวางเอาหนังมาวางแยกใช่ไหมครับเขาจะมีการ
ค่ะ เป็นไงคะ อืม ค่ะ
บี้เนื้อหมูเนี่ยให้มันแบนลงไปนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยๆสับ
ค่ะทำไมอันนี้ทำไมคะอยากทราบเหมือนกัน
คือเวลาที่เอาเนื้อหมูมาเป็นก้อนคุณผู้ชมลองสังเกตภาพตามไปจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะพอเขาวางลงมาถ้าเขาหั่นเลยหมูมันจะชิ้นใหญ่มากถูกไหมแล้วก็จะดูปริมาณน้อยแต่ถ้าสมมุติว่าเขามีการบี้ลงไปให้มันคลายออกมาแบบนี้ให้มันคลายออกมาแบบนี้แล้วเขาหั่นแบบเฉียงๆปริมาณหมูที่ดูมันจะดูเยอะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อมันจะได้ดูเยอะๆใช่ไหมคะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันเลยทำให้เหมือนเป็นบางร้านเองเขาใช้วิธีนี้แต่ว่าเมื่อกี้คือหั่นให้แบบ
ค่ะ ไม่มีการบี้เลยคือ็ให้แบบเต็มหรือเต็ม
เต มๆเลย
steam เลยใช่ไหมคะ
ใช่ นะฮะ
ใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะแวะไปทานกันได้นะคะอยู่ที่ไหนนะคะพี่ยศ
อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับก็สามารถที่จะไปได้เลยนะครับใกล้ๆกับสี่แยกนะตอนนี้นั่นเองนะฮะ
ค่ะ โอเคค่ะเอาไปดูอีกข่าวหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ดูแล้วอิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เจ้าแมวเหมียวตัวหนึ่งเนี่ยเขาตกไปอยู่ที่ฝาท่อระบายน้ำหลายชั่วโมงทีนี้ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปช่วยเหลือค่ะ
อืม โอ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือ
้
ถามว่าเจ้าแมวเหมียวตัวนี้นะโอ้โหดูแล้วน่าสงสารมากมันตกลงไปได้ยังไงคะพี่ยศ
ครับ นั่นสิคือกำลังจะมุดขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าตกตัวตกลงไปแล้วติดที่หัว
คือ ใช่แล้วเจ้าแมวเหมียวนะคือเขากำลังอ่อนแรงมากๆเลยนะคือตอนที่ ดูถ้าคนในชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกนะบอกว่าคือมันเกิดตั้งแต่ตอนกลางคืนแหละแมวตัวนี้เนี่ยถูกเจ้าสุนัขเนี่ยวิ่งไล่ตอนดึกก็มีเสียงแบบปะทะต่อสู้กันจนเจ้าแมวเหมียวเนี่ยอาจจะวิ่งหนีหรือเปล่าจนพลัดตกลงไปในท่อนะคะทำให้และหลังจากพลัดตกลงไปเนี่ยเจ้าสุนัขที่วิ่งไล่ตัวนี้นะเขาก็เดินไปเลยไม่ได้สนใจเลยทำให้แมวเหมียวตัวนี้ติดอยู่ที่ท่อระบายน้ำนานหลายชั่วโมงตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าไปเห็นนะคะเพราะว่าทุกคนก็นอนกันหมดแล้วนะทำให้ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยชาวบ้านก็มาเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงร้องก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยนั่นเองค่ะเจ้าแมวตัวนี้นะคะเป็นเพศผู้อายุประมาณ2ปีนะตกอยู่ในสภาพที่ลำคออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยกับศีรษะเนี่ยอยู่กับตะแกรงรูเหล็กสี่เหลี่ยมขนาดกว้าง1เมตรแล้วมีน้ำหนักมากด้วยนะหลายสิบกิโลกรัมเลย
ครับ อ๋อ ครับ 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 เออ ครับ
แมวตัวนี้เนี่ยมีสภาพที่ใกล้หมดแรงเจ้าหน้าที่เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยมาได้ถามว่าเขาช่วยยังไงก็คือเขาก็มีการ ที่จะ
ต้องคือเขาใช้วิธีการตัดนี่แหละคือในเบื้องต้นเนี่ยคือฝามันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเขาอย่างแรกเลยคือเขาขุดดินรอบๆข้างออกมาก่อนเพื่อยกฝาออกมาพอหลังจากที่ยกฝาออกมาได้คุณผู้ชมมันไม่สามารถที่จะดึงตัวแมวออกมาได้ทันทีครับเขาใช้วิธีการคือใช้น้ำกับน้ำมันนี่แหละหยอดบริเวณรอบๆแต่ทีนี้เองกู้ภัยเขามีการคุยกับแมวด้วยเหมือนกันตกลงกับแมวก่อนบอกว่าใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งกัดนะคนกำลังมาช่วยแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่ากัดกันนะ
ใช่ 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 ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โฮน่าสงสารมาก
พอหลังจากที่พูดไปเองเนี่ยแมวก็ดูสงบนิ่งมากยิ่งขึ้น
ค่ะเพราะตอนแรกเหมือนขู่ด้วยใช่ไหมคะพี่ยศขู่เจ้าหน้าที่
แล้วก็ให้คนช่วย ใช่เพราะเขาเองก็กลัวคิดว่าคนจะไปทำร้ายเขาหรือเปล่าแต่พอหลังจากที่มีการคุยกันเรียบร้อย
ค่ะ
ตกลงกันเรียบร้อยมีชันวิธีการสุดท้ายก็ช่วยออกมาได้อย่างดีที่สุดนะครับและที่สำคัญคืออาการแมวเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บอะไรเยอะมีแค่อาการบาดแผลเล็กๆน้อยๆที่ตกลงไปรวมไปถึงเรื่องของความอ่อนเพลียที่ห้อยมานานหลายชั่วโมงคือสภาพคุณผู้ชมคือติดอยู่ที่คอ
ค่ะ อืม ใช
และตัวห้อยล่งมาแบบนี้คือไม่มีอะไรที่แบบว่าสามารถขายืนถึงเลยเพราะว่าความลึกของท่อเนี่ยประมาณ3เมตรแต่สุดท้ายก็สามารถช่วยเอามาไว้ได้นะครับและที่สำคัญคือตอนนี้มีคนมาดูแลเอาไปเลี้ยงในพื้นที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่มีการให้ยาแก้ปวดแล้วก็ให้อาหารแมวด้วยนะคะก็ถือว่าน่าเรื่องราวน่ารักๆนะคะก็ชื่น่ชมพี่ๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ใช ทีนี้พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆคุณผู้ชมอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการข้ามถนนกันบ้างเวลาที่เราขับรถไปแน่นอนว่าเวลาที่เราเห็นสุนัขข้างทางเราก็ไม่เคยสังเกตหรอกว่าสุนัขนั้นจะข้ามถนนหรือเปล่าหรือเขาเดินอยู่ริมฟุตบาทแบบนี้แต่ทีนี้ครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์ถึงความใจดีของพี่วินที่อยู่บริเวณทองหล่อคุณผู้ชม
ค่ะ อา ค่ะ อา
คือเรื่องนี้ครับเป็นภาพน่ารักครับที่กำลังจะได้ดูคือเป็นคลิปที่ตอนนี้ทุกคนกำลังให้ความชื่นชมกับพี่วินคนนี้พี่วินคนนี้ครับขับรถอยู่ที่ทองหล่อคือเนี่ยเขาจะสังเกตเห็นว่า
ค่ะ อืม
มีสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ที่บริเวณทางม้าลายนะย้ำว่าทางม้าลายนะคุณผู้ชม
กำลังรอที่จะข้ามถนนอยู่ใช่ไหมคะพี่ยศ
ใช่กำลังรอข้ามถนนอยู่เนี่ยคือพี่วินคนนี้เขาก็เห็นแล้วเขาก็สังเกตอยู่ตั้งนานแล้วเอ๊ะทำไมสุนัขตัวนี้เหมือนยืนรอหรือเปล่าไม่ข้ามสักทีจริงๆก็ข้ามไม่ได้แหละเพราะว่ารถเนี่ยคือวิ่งกันตลอดเวลาไม่สามารถข้ามได้สุดท้ายครับพี่วินคนนี้เขาก็เลยตัดสินใจเดินไปครับไปหาสุนัขตัวนี้ครับแล้วก็พาสุนัขตัวนี้ข้ามถนนเนี่ยภาพแล้วเนี่ยเดินไปแล้ว
ไม่ข้ามสักที <chuckles> ค่ะ อา อืมน่ารักมาก
พอเดินไปครับเนี่ยเขาก็ เดินไปนะโบกนะแล้วก็สุนัขก็ค่อยๆเดินตามพี่วินคนนี้ข้ามมาพอคลิปนี้ครับถูกแชร์ออกไปคนก็เลยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ครับรวมไปถึงการชื่นชมและก็ขอบคุณพี่วินคนดังกล่าวครับที่บอกว่าใจดีช่วยน้องหมาข้ามถนนจนปลอดภัยบางคนเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยขนาดน้องหมาเนี่ยยังรู้เลยว่าควรจะข้ามถนนเนี่ยตรงทางม้าลายแต่คนขับรถกลับไม่รู้และก็ไม่ยอมหยุดรถให้ที่สำคัญคือก็บอกว่าขนาดเนี่ยน้องหมายังรู้เลยว่าข้ามทางม้าลายนะหันมาลองมองดูตัวเองว่าจะอายน้องหมาไหมที่เขายังรู้เลยแต่คนเองกลับไม่ยอมรู้และที่สำคัญคือเขาอาจจะมีบางคนไปตำหนิบอกว่าทำไมไม่ยอมหยุดรถให้น้องหมาข้ามเลยคือเขาเข้าใจแหละบางคนอาจจะไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตด้วยเหมือนกันแล้วก็มีคนบอกว่าพี่วินทองหล่อใจพี่ก็หล่อครับนี่นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะฮะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ โอ้โฮยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะอะไปอีกที่ข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกนะคะว่าไม่รู้ว่าจะตกใจจะสงสารหรือว่าจะตลกดีเรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะที่ประเทศสิงคโปร์เพราะว่ามันมีลิงแสมตัวหนึ่ง2 ตัวอ่ะ2 ตัวนะคะเอากระเป๋านักเรียนของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยไปก็มีการเจรจากันอยู่นานเลยนะคะไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะนี่นะคะก็จะเป็นภาพเห็นนักเรียนชายนะคะกำลังเจรจาอ้อนวอนกับลิงแสมอยู่2ตัวขอให้คืนกระเป๋านักเรียนให้หน่อยเพราะว่าภายในกระเป๋าตัวนี้นะคะก็จะมีทั้งแฟ้มแล้วก็งานที่ต้องส่งครูแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมต้องบอกนะคะคุณผู้ชมอีกฝ่ายหนึ่งนี่คือหมายถึงน้องลิงนะที่ไม่ยอมนะคะ2 ตัวไม่ยอมคืนเลยมีการเจรจากันอยู่นานมากๆเลยนะ
ใช่ อืม ครับ ใช่ ไม่ยอมให้ เนี่ยคือในภาพคือเด็กนักเรียนพยายามที่จะพูดคุยกับลิงอ่ะบอกว่า
ใช่แล้วพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ขอกระเป๋าคืนเถอะอะไรเงี้ย
ใช่เราไม่รู้ว่าน้องลิงเนี่ยจะฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าน้องลิงอยู่ในพื้นที่นั้นน่ะ
ครับ
อาจจะมีการเรียนรู้ซึมซับอาจจะเข้าใจก็ได้แต่ว่าไม่อยากคืนไง
ใช่ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่เหมือนกันเหมือนเหตุการณ์ในประเทศไทยไงที่ลิงยกพวกตีกันแล้วก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ลิงยังฟังกันรู้เรื่องเลยยังคุยกันรู้เรื่องเลย
ค่ะ ใช่แล้วมีการเจรจาอยู่นานนะคะจนหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยวิ่งไปตั้งหลักหลายทีเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็พยายามที่จะส่งเสียงร้องไม่ให้มันขอร้องแหละอย่าลื้อกระเป๋าเลยเพราะว่าในนั้นเนี่ยมีงานอยู่นะคะ
เออ ครับ
แล้วมีการเจรจายังไงรู้ไหมคะพี่ยศเขาก็เอาโค้กเนี่ยไปยื่นให้เลยบอกว่าเอาโค้กไปแลกกับกระเป๋าคืนมาเนี่ยได้ไหมถามว่าเจ้าลิง2ตัวเนี่ยสนใจไหมไม่เลยนะไม่ได้สนใจโค้กอย่างที่สิ่งที่อยากได้แต่คืออยากเล่นแหละกับกระเป๋า
ยังไงฮะ เออ ครับ เออ โอ้โฮ วิ่งไล่วิ่งไล่
ใช่วิ่งไล่แล้วลิงแสมเนี่ยดุนะแล้วก็วิ่งไล่เลยนะคะทำให้เด็กชายคนนี้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ยังอยากได้กระเป๋าคืน
ใช่ ครับ
ก็เลยอ้อนวอนต่อไปค่ะด้วยการพูดว่าเฮ้ยแค่อยากได้ของคืนเองแค่นี้ทำไมไม่คืนหรอนั่นมันต้องเป็นกระเป๋าที่ต้องใช้เรียนนะของเรียนหมดเลย
อืม
คืนเถอะนะคืนเถอะ จนในที่สุดนะคะ ลิงอาจจะแบบทำไมมายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ไปสักทีอาจจะรำคาญ
เออแล้วคือจากการค้นของแล้วก็ไม่ได้มีอะไรสิ่งที่ตัวเองอยากสนใจเลย
ใช่ ตอนแรกคิดว่าน่าจะมีขนมหรือเปล่า ก็เลยยึดไว้ก่อน
นั่น ครับ
พอเปิดไปดูปั๊บไม่มีขนมไม่มีแต่กระดาษมีแต่ชีทหมดเลยนะคะ ก็เลยมีการคืนกับนักเรียน2คนนี้ไป แต่ว่าจังหวะที่คืนนะคะคุณผู้ชมต้องดูคลิปดีๆนะคะ คือเจ้าลิง2ตัวนี้ก็จะมีการคืนกระเป๋านะคะก็คืนโดยการเอาวางไว้ที่เดิมค่ะ
ครับ
แล้ว 2ตัวนี้เขาก็วิ่งขึ้นต้นไม้ไป
ใช่
หลังจากที่นักเรียนชายเนี่ยจะไปหยิบกระเป๋าใบนี้นะคะ นักเรียนชายเขาก็ไปก้มหยิบ จังหวะที่เขาหยิบกระเป๋าใบนี้ค่ะคุณผู้ชม มันมีเจ้าลิงตัวหนึ่งนะคะที่
วิ่งกระโดดลงมาไล่อีก
ใช่วิ่งกระโดดลงมาไล่อีกทำให้นักเรียนชายคนนี้เนี่ยวิ่งแล้วเสียงกรี๊ดด้วยนะคะโอ้โหกรี๊ดดังมาก
ใช่คือ เนี่ยชาวเน็ตเลยพูดกันบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วไม่มีคนบันทึกภาพไว้ได้ใครจะอยากจะเชื่อว่าจะมีคนเจร่จากับลิงแบบนี้อะ
ค่ะ ใช อ่ะแล้วถ้าเด็กชายคนนี้ไม่มีงานส่งครูบอกครูได้ไหมคะว่ากระเป๋า
ลิงขโมยไป
อ่ะครูจะเชื่อไหมก็เป็นเรื่องราวตลกน่ารักน่ารักนะคะก็เอามาฝากคุณผู้ชมมาแชร์กันค่ะ
<chuckles> ใช่ครับแต่เรื่องราวของสัตว์โลกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับไปดูเรื่องราวของสัตว์ชนิดหนึ่งครับก็คือสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้ครับโอ้โหอันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า
ค่ะ อ่ะ พันธุ์นี้ต้องบอกเลยว่าซนมาก
เป็นพันธุ์ที่ซนมากๆเป็นพันธุ์ที่แบบว่าจะบอกว่าซื่อก็ไม่ได้นะ
ๆค่ะ
จะบอกว่าเขาจะแต่เขาซนมากแรงเขาเยอะมากทีนี้ไปดูพฤติกรรมของตัวนี้หน่อย
ค่ะ ค่ะเป็นไงคะ
น้องตัวนี้ครับชื่อว่าน้องตาสวยคุณผู้ชมคือเจ้าของเนี่ยคือเขาเลี้ยงไว้ครับพอเลี้ยงไว้เสร็จเจ้าของเขาบอกว่าพอดีเขาต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัดคือเขาอยู่ที่เชียงใหม่ครับเขาจะมาทำธุระที่กรุงเทพเขาก็เลยฝากน้องตาสวยตัวเนี้ยเอาไว้ที่บ้านคนใกล้ๆนี่แหละบอกว่าช่วยดูหน่อยบอกว่าช่วยดูหน่อยแต่ด้วยความซนครับของน้องตาสวยตัวนี้ครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อบ้านข้างๆโอ้โห ค่ะ
เขาหลุดออกจากบ้านไปคุณผู้ชมพอหลุดออกจากบ้านไปครับบ้านที่รับฝากเนี่ยเขาก็เลยโทรไปหาเจ้าของก็คือคุณนายวิทยาเนี่ยคือเขาก็รีบกลับมาเลยฮะที่เชียงใหม่กลับมาตามหาครับคือหลุดออกจากบ้านไปเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์จากนั้นเนี่ยคือ5กุมภาพันธ์ด้วยความเป็นห่วงครับรีบเดินทางกลับมาหาตัวไม่พบเลยแต่สุดท้ายเนี่ยคือตอนแรกเขาหาภาพได้ก็คือภาพแบบนี้ขนเงางามสวยรูปร่างลักษณะดีเลยแต่เห็นบอกว่าตอนที่พบออกมาเนี่ยเป็นยังไงฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โห ตาสวยจริงๆนะพี่ยศ ค่ะคือตอนที่พบนะเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งเนี่ยแล้วหมู่บ้านนี้นะคะห่างจากบ้านที่น้องไซบีเรียนตัวนี้เนี่ยน้องตาสวยอยู่เนี่ยเกือบ10
ครับ
กิโลเมตรโอ้โหไม่รู้วิ่งไปได้ยังไงนะคะว่ามีคนรู้จักนะเก็บสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้เอาไว้แล้วเมื่อเจ้าของเนี่ยนำภาพถ่ายเนี่ยนะคะนำภาพถ่ายให้ดูโอ้โหแทบจะไม่ใช่คนเดียวกันเลยนะคะพี่ยศดูสิขนมันเนี่ยไปหมดเลยนะ
โอ้ เอาจริงอะสงสาร
ใช่
สงสารน้องตาสวย
ถามว่าทำไมสภาพน้องเนี่ยถึงเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าน้องเนี่ยตอนที่วิ่งหลุดออกไปเนี่ยก็ไปซนมากเลยอาจจะไปลุยโคลนทำให้ตัวเนี่ยติดโคลนนะคะแล้วก็ทำให้บนตัวของมันเนี่ยมอมแมมไปด้วยโคลนต่างๆ
ครับ
แล้วเจ้าของ คนที่เก็บได้เนี่ยเขาก็เลยสงสารเขาก็เลยบอกว่า เอาไปทำความสะอาดให้นั่นเองเอาไปตัดขนอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะ
อืม ครับ
แล้วเจ้าของที่มาเห็นเนี่ยก็บอกว่าตัวนี้แหละเป็นตัวเดียวกับน้องตาสวยแล้วทำให้คนที่เก็บได้เนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหชื่นใจนะที่หาเจ้าของพบนะคะรวม่ถึงฝากถึงเจ้าของสุนัขเนี่ยดูแลสุนัขของตัวเองให้ดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ทุกคนนะ
ใช ถูกต้องมันก็เหตุสุดวิสัยแหละนะฮะด้วยความซนแต่ว่าพอหลังจากที่ตัดขนออกมาเหี้ยนขนาดนี้นะบอกเลยว่าน้องตาสวยหงอยเลยเศร้าเลย
ใช่เศร้าเลยนะคะ
แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวขนก็ขึ้นใหม่ได้นะครับก็ยังค่งสวยเหมือนเดิมนะครับไซบีเรียนฮัสกี้ขึ้นชื่อเรื่องของความซนอยู่แล้วนะฮะเอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูประเด็นคนขับรถ
ใช ค่ะ
Fortuner
ค่ะ
ที่ชนเด็กครับซึ่งเขาบอกมาเลยว่าเขาไม่ยอมเจรจาด้วยจะจ่ายเพียงแค่
อืม
3,000 บาทเรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดช่วงหน้าครับ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ SHA มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวอุบัติเหตุกันบ้างนะคะคนขับรถ Fortuner ค่ะไม่ร่วมไกล่เกลี่ยนะคะหลังจากที่มีการชนเด็กจนทำให้เด็กเนี่ยได้รับบาดเจ็บอาการหนักนะคะบอกว่าจะจ่ายแค่ 3,000 ถ้าอยากได้มากกว่านี้เนี่ยจะต้องไปฟ้องศาลเอาเองค่ะเรื่องนี้นะคะจากกรณีของนายพิสิทธิ์สงวนงามสกุลค่ะได้มีการขับรถ Fortuner ชนเด็กหญิงวัย 13 ปีบริเวณสี่แยกที่ไม่มีสัญญาณไฟถนนในเขตเทศบาลสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เหตุเกิดเนี่ยเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมปีที่แล้วค่ะเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยทำให้เด็กนะคะต้องถูกส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์หลังจากที่เธอโดนรถชนเนี่ยทำให้อาเจียนเป็นเลือดแล้วก็มีอาการหนักโดยตั้งแต่หลังเกิดเหตุมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเด็กก็ยังมีอาการปวดหัวอยู่เลยนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้เนื่องจากว่าคนขับรถ
อืม
Fortuner คนนี้เนี่ยเขาก็ยืนยันว่า จะจ่ายเงินเป็นค่ารักษาชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็เงินค่าทำขวัญเนี่ยแค่ 3,000 บาท
อืม
ล่าสุดค่ะความคืบหน้าจากพนักงานสอบสวนสภ.สตึกก็นัดให้คู่กรณีเนี่ยมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ว่าพอถึงเวลานัดหมายปั๊บฝ่ายเด็กหญิงมีพ่อแม่มีทนายความจากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดไปพบกับพนักงานสอบสวนแต่ถ้าฝ่ายคนขับรถ Fortuner เนี่ยกลับไร้วี่แววนะไม่มาพบพนักงานสอบสวนนะคะทำให้
ครับ อืม
เจ้าพ่อแม่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับน้องนะคะ
ใช่
ภายหลังเนี่ยนายพิสิทธิ์ก็ยืนยันผ่านพนักงานสอบสวนนะบอกว่ายังยืนยันว่าจะจ่ายเงินจำนวน 3,000 บาทเท่าเดิมเหมือนที่เคยแจ้งไปแล้วแต่ถ้าอยากให้จ่ายมากกว่านี้จะต้องไปฟ้องศาลแล้วให้ศาลเข้ามาตัดสินค่ะ
อืม ใช่แล้วนะครับทีนี้ทางด้านของแม่เด็กครับก็คือนางนิพาวันเนี่ยเขาบอกว่าเดินทางมาครั้งนี้พบกับพนักงานสอบสวนเนี่ยได้มีการเชิญทั้งสองฝ่ายครับเพื่อมาทำการเจรจาหาข้อยุติโดยที่ไม่ต้องขึ้นศาลซึ่งทางพันตำรวจเอกวัชรวิทย์วันธานีนะครับผู้กำกับการสภ.สตึกเนี่ยเขาก็แจ้งครับบอกว่าถ้าขาดเหลือบางส่วนที่จะทำให้ตกลงกันไม่ได้ท่านพร้อมจะเอาเงินส่วนตัวเนี่ยไปเพิ่มเติมให้แต่ว่าฝ่ายคนขับรถนะครับ Fortuner นั้นไม่เดินทางมาครับแล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมบอกว่าจะจ่ายเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นทีนี้ทางด้านของนางสาววิลาลักษณ์ประโยชน์ครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็บอกว่าการเจรจาไม่สามารถตกลงกันได้นะครับเนื่องจากผู้ขับรถยนต์แจ้งว่าจะจ่ายค่าสินไหมให้ก็ต่อเมื่อมีคำพิพากษาของศาลเบื้องต้นครับตำรวจต้องทำสำนวนส่งอัยการตามกระบวนการนะครับเพื่อให้ศาลพิจารณาต่อไปทีนี้ในมุมของกฎหมายเองเนี่ยคือมันมองยังไงได้บ้างฮะ
ใช่ คือเรื่องนี้นะคะถ้าจะมีการเอาผิดจริงๆก็สามารถที่จะทำได้นะคะเพราะว่ามันเป็นคดีอาญา
อืม
สามารถที่จะเอาผิดได้ทั้งคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่งเลยนะคะถ้าคดีอาญาเนี่ยก็แน่ๆเลยก็คือประมาทขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือว่าจิตใจแต่ถ้าน้องมีอาการหนักแพทย์วินิจฉัยได้จริงนะคะว่าอาการสาหัสป่วยเรื้อรังก็อาจจะอาการทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสก็ได้ก็จะมีโทษหนักขึ้นไปอีกถามว่ามีอาญาแล้วก็ได้รับผิดทางแพ่งอีกด้วยก็คือละเมิดนั่นเองนะคะละเมิดเนี่ยก็มีหลายกรณีเลยนะไม่ว่าจะเป็นละเมิดนะคะเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายแก่กาย
ครับ เออ ครับ อืม อา ครับ อืม ครับ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมละเมิดเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนทำให้เราเนี่ยได้รับค่าเสียหายต่อจิตใจ
เออ ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าน้องผู้หญิงตอนนี้เนี่ยนะคะจนได้รับอุบัติเหตุจนถึงตอนนี้อาการก็ยังสาหัส
อาการยังไม่ดีขึ้นเลย
แล้วก็มีการปวดหัวอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ทำให้น้องเนี่ยอาจจะมีอาการผวาด้วยหรือเปล่าก็จะมีกระทบต่อสภาพจิตใจของน้องด้วยนะคะก็สามารถที่จะเรียกละเมิดนะคะก็ทั้งร่างกายจิตใจได้ด้วย
อืม ทีนี้เห็นบอกว่าทรัพย์สินเองก็คือรถจักรยานยนต์เองนี่ก็พังเสียหายด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ทรัพย์สินก็คือทำให้ทรัพย์เสียหายทรัพย์เสียหายนะคุณผู้ชมก็สามารถฟ้องเรียกได้ทั้งทางแพ่งแล้วก็ทางอาญา
เออ
เพราะว่าละเมิดนะคะถ้าเป็นทางแพ่งเนี่ยเรียกได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจหรือว่าทรัพย์สินนะคะ
ครับ อืม
อ่ะเรื่องนี้ก็ขอให้
ตกลงกันได้ด้วยดีนะ
กระบวนการยุติธรรมนะคะช่วยเหลือน้องต่อไปค่ะ
ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ฟังข่าวนั้นไปอาจจะทำให้หลายๆคนหน้าบึ้งกับว่าทำไมคนขับรถนั้นไม่ยอมออกมารับผิดชอบ
ค่ะ
แต่ไปดูเหตุการณ์ที่ทำให้คุณผู้ชมยิ้มได้กันหน่อยดีกว่าอันนี้เป็นมิตรภาพครับระหว่างเพื่อนคือมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเขาไปเห็นเพื่อนสนิทของตัวเอง
ค่ะ
มีอาการติดสุราเรื้อรังครับอย่างคือติดสุราแบบงอมแงมเลยคุณผู้ชมจนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แม้แต่กระทั่งลุกขึ้นยืนยังไม่สามารถทำได้เลยนี่คือภาพคุณผู้ชมนี่คือภาพของเพื่อนครับที่เขาติดสุรามากๆเลยจนเพื่อนที่เขาเห็นเนี่ยคือเขาเห็นใจมากๆเขาอยากจะช่วยครับทีนี้เป็นมิตรภาพที่สร้างความประทับใจให้กับชาวโซเชียลครับหลังจากที่คุณภูเบศมีการโพสต์คลิปครับในการติดตามการรักษาพิษสุราเรื้อรังของเพื่อนคนหนึ่งหลังต้องหมดอนาคตเพราะว่าเรื่องนี้ครับแต่ว่าคุณภูเบศนะครับก็ขอเป็นคนเริ่มต้นอนาคตใหม่ให้แก่เพื่อนเอง
อืม ค่ะ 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 โอ้โฮ
โดยเริ่มต้นให้เพื่อนเนี่ยคือเขาบอกว่าสภาพนี่คือเมาหนักมากไม่ได้สติครับถึงขั้นแรงจะเดินก็ยังไม่มีเหมือนกันและก็ไม่สามารถที่จะเลิกดื่มได้บอกเพียงแค่ว่าทรมานหลังจากนั้นครับคุณภูเบศเนี่ยเขาก็เลยพาเพื่อนครับไปบำบัดรักษาที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีจังหวัดปทุมธานีเป็นเวลา7เดือนคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ อือฮ
กระทั่งล่าสุดเนี่ยพยาบาลครับที่ศูนย์บำบัดเนี่ยเขาโทรมาบอกว่า
ึ ค่ะ
เพื่อนของคุณเนี่ยสิ้นสุดการรักษาอย่างสมบูรณ์แล้วพร้อมกับเก็บของรอกลับบ้านไปกอดลูกด้วยความตื่นเต้นคุณภูเบศเองครับเขาก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่จะได้รับเพื่อนกลับบ้าน
นี่ใช่ไหมคะจะเป็นภาพเหตุการณ์ที่อันนี้คือรักษาหายดีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ย เดี๋ยวเขากำลังจะพาไปพบกับเพื่อนของเขาเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าสภาพคือเปลี่ยนไปแบบคนละคนเลยทีนี้เองเนี่ยคือพอไปเห็นเพื่อนเนี่ยคุณภูเบศเองเขาก็อดยิ้มไม่ได้เหมือนกันเพราะเขาก็รู้สึกว่าเพื่อนคนเดิมของเขากลับมาแล้วทีนี้แต่สิ่งที่มันเรียกน้ำตาแล้วก็เรียกความแบบว่าดีใจกว่ามากกว่านี้คือเขากลับมาถึงบ้านเนี่ยลูกเนี่ยวิ่งกลับมากอดพ่อ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้โฮหนูน้อยน่ารักมาก
วิ่งกลับมากอดพ่อแบบนี้เลยแบบว่าโอ๊ยคิดถึงพ่อมากๆใช่เนี่ยอ่านไปน้ำตาซึมๆอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมนี่คือภาพความประทับใจนะฮะซึ่งแน่นอนว่าพอกลับถึงบ้านแบบนี้ลูกวิ่งมากอดแบบนี้ก็สร้างความสุขใจให้กับตัวเขาเองนะครับตัวเพื่อนที่ไปบำบัดเองรวมไปถึงคุณภูเบศเองที่นำเพื่อนคนนี้กลับมาบำบัดจนหายเป็นปกติดีนะครับเมื่อกี้คนที่พูดออกมาในไลฟ์ก็คือเนี่ยนี่คือคุณภูเบศกับเพื่อนของเขา
ๆขนาดเราดูเองน้ำตาแทบจะไหลเลยนะคะเนี่ย <chuckles> ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
คนด้านซ้ายมือของหน้าจอเนี่ยคือคนที่บำบัดส่วนคุณภูเบศคือคนด้านขวาที่ช่วยเพื่อนนะฮะ
ค่ะ โอ้โฮหล่อมาก
ใช่
หล่อมากๆเลยนะคะ
ตอนนี้ก็กลับมาเป็นคนปกติแล้วนะก็เขาบอกว่าเขาจะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีกเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆเลยอย่างนี้นะคะที่เขาเรียกบอกว่าเป็นเพื่อนแท้จริงๆค่ะ
ใช่เพื่อนแท้จริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามข่าวหน้าหนึ่งกันครับว่าวันนี้มีพูดถึงเรื่องประเด็นอะไรบ้างติดตามช่วงหน้าครับ
อะ
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ SHA มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ SHA มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของข่าวหน้าหนึ่งค่ะข่าวแรกนะคะวันนี้ค่ะสยอง หั่นศพสาวลอยเจ้าพระยาค่ะชิ้นส่วนเนี่ยโผล่3พื้นที่ญาติยืนยันแล้วนะคะว่ารูปพรรณตรงพบชิ้นส่วนมนุษย์ค่ะถูกชำแหละทิ้งเกลื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาเบื้องต้นเนี่ยพบส่วนหัวอกช่วงบนพร้อมกับแขนทั้งสองข้างและก็ช่วงขาสองข้างพบคนละจุดกันนะคะรวมทั้งหมด4ส่วนเหลือช่วงสะดือลงไปถึงอวัยวะเพศเนี่ยยังหาไม่เจอค่ะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นคดีฆาตกรรมที่ไม่พึงประสงค์ต่อทรัพย์เพราะว่าแหวนและข้อมือเนี่ยก็ยังอยู่ที่ศพเร่งระบุตัวเหยื่อว่าเป็นใครมาจากไหนเชื่อว่าเป็นหญิงที่มีสรีระผมยาวไปถึงกลางหลังและปากก็มีเหล็กดัดฟันแผ่นหลังนะคะก็มีรอยสักยันต์9ยอดยันจิ้งจกคลู่ยันพระราหูอมจันทร์แล้วก็เล็บมีการทานิ้วมือด้วยนะคะสีเหลืองล่าสุดค่ะตำรวจนะคะรู้ตัวผู้เสียชีวิตแล้วเป็นสาวพนักงานร้านญี่ปุ่นวัย 28 ปีญาติเนี่ยก็มายืนยันรูปพรรณรอยสักแล้วก็เครื่องประดับว่ามีการตรงกันอาศัยอยู่ย่านรามคำแหงนะคะเร่งการสืบสวนหาตัวฆาตกรรมอย่างเร่งด่วนค่ะ
ครับผมส่วนพาดหัวข่าวเรื่องต่อไปครับอดีตนางงามซิ่งเบนซ์ชนเพื่อนชายนั่งคู่ลำคอวิดขาดครับพลอยพัชราดานะครับมณฑาทิพย์อดีตผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand ปี 2015 ควบเบนซ์รีบไปต่างจังหวัดตั้งแต่เช้ามืดเสยท้ายรถบรรทุก6ล้อเสียงดังสนั่นกลางสะพานเอกมัยเหนือหลังคาฉีกล้อแตกพังยับทำหนุ่มนักธุรกิจสวมสูทดำนั่งมาด้วยดับคาที่ส่วนเจ้าตัวนะครับบาดเจ็บศีรษะถูกกระแทกเบื้องต้นให้การจุดเกิดเหตุค่อนข้างมืดเบรกไม่ทันเพราะเจอรถคู่กรณีในระยะประชิดครับ
ค่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะบิ๊กตู่ลั่นรถไฟฟ้าสีเขียวทุกอย่างต้องจบที่มติครม.ค่ะศักดิ์สยามท้าชนเมินหนุนสัมปทาน พลังประชารัฐหวดซ้ำวอนอย่าเร่งรีบต่อสัญญาค่ะ
และสุดท้ายนะครับไปดูเรื่องราวของข่าวหน้าหนึ่งกันครับผวาขึ้นค่าขนส่ง 20% SME รายย่อยกระอักหวั่นกระทบราคาสินค้าพุ่งแน่เพื่อไทยจี้รัฐเร่งลดภาษีน้ำมันครับนี่ก็คือประเด็นข่าวหน้าหนึ่งนะครับที่นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมกันในช่วงเช้าวันนี้นั่นเองนะครับแต่ว่ายังไงเองก็ตามเรื่องของสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ทุกคนครับก็ยังคงต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองรวมไปถึงคนรอบข้างกันด้วยนะครับเพราะว่าตัวเลขวันนี้เองก็ออกมาค่อนข้างจะสูงแต่
ค่ะ
14,000 คนด้วยเหมือนกันยังไงรักษาสุขภาพรักษามาตรการส่วนบุคคลกันด้วยนะครับใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดกันด้วยครับส่วนวันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับเอาละฮะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ